วัดหินสิ่ว ตั้งอยู่ที่ บ้านหินสิ่ว หมู่ที่ หก ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร วัดหินสิ่ว เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ภายใต้การนำของพระมหาวุฒิชัยยโสธโร เจ้าอาวาสวัดหินสิ่ว ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยวิถีห้าสอ โครงการนี้มุ่งเน้นการพัฒนา และมุ่งเน้นได้นำเอาแนวทางห้าสอตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มาเป็นแนวทางในการพัฒนาวัด โดยปรับให้เหมาะสมกับบริบทวัด ทั้งนี้ได้อาศัยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งชุมชน ภาครัฐ และเอกชนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน จนเพื่อพัฒนาให้วัดหินสิ่ว ให้เป็นสถานที่สัปปายะ ศูนย์กลางการพัฒนาสุขภาวะด้านร่างกาย จิตใจ ปัญญา และสังคม โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ ซึ่งคณะกรรมการประกอบด้วย ตัวแทนวัด ชุมชน และองค์การภาครัฐ ครบทั้งสามฝ่าย ต่อมาได้มีประกาศนโยบายการพัฒนาพื้นที่ สาม ด้าน เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างวัดและชุมชน จัดอบรมให้ความรู้แก่พระสงฆ์ผู้นำชุมชน และอาสาสมัคร เพื่อสร้างความเข้าใจในหลักการ ห้าสอ และแนวทางปฏิบัติจริงในพื้นที่ จากนั้นได้ร่วมกันสำรวจพื้นที่ภายในวัด วิเคราะห์จุดเด่น จุดปรับปรุง และวางแผนพัฒนาในแต่ละจุดอย่างเป็นระบบ จากการสำรวจนำมาสู่การจัดทำแผนการพัฒนา และระบุผู้รับผิดชอบในแต่ละส่วนอย่างชัดเจน
วัดหินสิ่ว มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การปรับปรุงพื้นที่ทั้ง เก้า หมวด ได้แก่ ป้ายชื่อวัดและแผนผัง ระบบจราจร คลังวัสดุ ห้องน้ำ การจัดการขยะ สภาพแวดล้อมทั่วไป ระบบไฟฟ้าและป้องกันอัคคีภัย
การพัฒนาสถานที่วัดให้เป็นพื้นที่ส่งเสริมสุขภาพ โดยมีห้องพยาบาลและตู้ยาสามัญประจำวัด
โรงครัว และอาคารเสนาสนะ ซึ่งทุกส่วนได้รับการพัฒนาสะอาด ปลอดภัย และสัปปายะอย่างยิ่งขึ้น วัดมีการติดตั้งระบบไฟฟ้าเพียงพอ เพื่อความปลอดภัย และจัดอบรมการป้องกันอัคคีภัย ทุกกิจกรรมเกิดจากความร่วมมือของพระสงฆ์ ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคีเครือข่าย ที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งความสะอาดและความสุข